รู้สึกแบบประทับใจ เนาะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะครับได้ได้แบบ เออลองไปซื้อใช้ดูซิว่าเป็นยังไงเชื่อเลยว่าถ้าได้ฟังทั้งสามคนเลยเนี่ยแหละครับรวมทั้งพี่ต้อมเองเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องไปตำทันทีเลยนะอ่าก่อนอื่นเลยเราจะให้ Lady First ชุดแดงนะครับพี่หญิงนะครับจากนครศรีธรรมราชเนี่ยเคยเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเซเลบของพวกเราเลยนะนะเป็นเซเลบเลยนะแล้วก็เป็นลูกค้าที่เป็นนักเรียนที่ที่เข้าคอร์สได้รับผลลัพธ์ที่ดีและก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์เกือบทุกตัวของแอมเวย์เราเลยอ่าขอเชิญพี่หญิงเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอ ที่พี่หญิง
วันนี้ก็นำเสนอนี่ไง
คืออะไรเอ่ย
รีวิ Revitalizing Mask
ขออีกทีขออีกทีชื่ออะไรนะ
Revitalizing Mask
มันคืออะไรเอ่ย
มาร์กผมไง
อ๋อ อ๋อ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 เป็นยังไงเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังสิว่ามันดี
เรา แต่ว่าตัวนี้ก่อนอื่นน่ะเราต้องใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ คือตัวนี้ซาตินิกก่อนนะคะ คือสระผมก่อนนะคะ พอเราสระผมเสร็จ
อืม
เราก็ใช้ตัวมาร์กแต่ที่จริงอ่ะมันจะมีทรีทเมนต์ของมันคู่กันด้วย มันจะแยกเป็นสูตรเป็นสูตรมาให้แล้ว คือสูตร สูตรนี้สำหรับเหมาะสำหรับผมทำสี ดัดย้อมนะคะ แล้วก็สูตรนี้คือสูตรผมร่วง อ่า มันจะมีเป็นสูตรของมันแล้ว แล้วก็มีสูตรของรังแค มันแยกเป็นสูตรเป็นสูตรมาให้แล้วค่ะ แต่พี่หญิงเลือกใช้สูตรนี้ เพราะว่าพี่หญิงเป็นคนทำสีผมบ่อยมาก ทำทุกสามเดือน อ่า เพราะว่าเวลา ที่สาเหตุที่พี่หญิงทำทุกสามเดือน เพราะว่าเวลาพี่หญิงไปงานแคมป์อ่ะ พี่หญิงต้องไปให้เป๊ะ
นี่
สวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
นี่
ใช่ไหมคะ อ่า
เห็นด้วยไหมทุกคนเห็นด้วยไหม
เราเข้าโปรแกรม
ทุกคนเห็นด้วยไหม
อ่า
พี่หญิงเป๊ะมากเวลาไปงานแคมป์
ใช่ เราเข้าโปรแกรมแล้วอ่ะ น้ำหนักเราลดไปแล้ว หุ่นเราไซส์ เอส แล้ว ผมเราก็ต้องสุขภาพดีด้วย อ่า จุดหลักเลยนะคะ ผมของพี่หญิงเนี่ยทำสีผมบ่อยสามเดือน ผมพี่หญิงไม่เสียนะ จะบอกให้
สะบัดผมโชว์
ที่มันไม่เสียเพราะสาเหตุอะไรรู้ไหม พี่หญิงสระผมทำสีเนี่ย ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องการทำสีผมอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยมันมาร์คให้กับเราถึงเส้นผมเราเลยนะ เนี่ยเห็นไหมผมพี่หญิงนี่เห็นไหม ลื่นไหมคะ เห็นไหม เป็นเงาเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
ง่ายๆมาก สระผมเสร็จ แล้วก็แบ่งผมเป็นสองส่วนแบบนี้ก็ได้ เอาง่ายๆ บีบลงมาเลยเทมานิดเดียวพอ จับแค่ปลายผมนะคะ อย่าใส่ตั้งหัวนะคะ ถ้าใส่ตั้งหัวผมโคนผมเราอ่ะ มันจะเป็นผมที่มันง่าย เดี๋ยวผมเราจะมันเร็ว แต่ถ้าเราจับเฉพาะปลายผมเนี่ย ผมเราเวลาแห้งจะแห้งเฉพาะปลายผมอย่างเดียวนะคะ โคนผมมันไม่ได้แห้ง เราก็จับจับแบ่งเป็นสองส่วนปุ๊บ แล้วก็แปรงฟันล้างหน้าสคัดผิวนู่นนี่นั่น ผมเราก็ใส่หมวกเอาไว้เลย หมวกอาบน้ำเก็บเอาไว้สักแป๊บหนึ่ง ห้านาทีก็ได้ แล้วเราก็มาล้างออก พอเราล้างออก ออกจากห้องน้ำ ไม่ต้องเช็ดผมเลยนะ ลองเอาหวีมาหวีดู
อืม
มันจะลื่นลงตามเส้นผมเลยนะ แต่ถ้าแบรนด์อื่นนะ พี่จะบอกให้เลย ติดแน่นอน หวีไม่ลงแน่นอน แต่ของเราอ่ะไม่ต้องรอยผมแห้ง หวีลงมาเลยค่ะ แล้วผมไม่พันกันเลยนะ พี่ต้อม
อืม
เออ แล้วเราเป็นคนที่ว่าต้องกัดสีผมอ่ะ ถ้าไม่กัดสีผมเราเป็นคนทำผมแฟชั่น ผมมันไม่ใช่ออกมาเป๊ะไง อ่า แต่ถ้าเราไปทำฟอกสีผมมา ผมมันจะเป๊ะ แต่พอเราใช้ตัวนี้มากมากผมปุ๊บอ่ะ รับรอง
อืมอืม
ผมเราเป็นเงาวาวเห็นไหมคะ ไม่มีชี้ฟูเลยพี่ตั้มดูเห็นไหมคะ ชี้ฟูไหมพี่ตั้ม
ไม่เลยสะบัดเลยดิสะบัดโชว์
อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
นี่ นี่
นี่เห็นไหมคะ
โอ
พริ้วไหมคะ
้
อ่า
โอ้โห
เห็นไหมคะ
ไงทุก
นี่แหละผลลัพธ์ของเรา เนี่ยผลลัพธ์ของเราจริงๆเลยอ่ะ
เออ อืมอืม
แล้วพี่อ่ะชอบใช้มันมากนะ พี่ชอบใช้มันตลอดเลย ไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อเลยนะ เพื่อนๆอาจจะมีทองแดงบ้างใช่ไหม ไม่เป็นไร เพราะว่าสำเนียงภาษาใต้นครต้องเด่นชัดมาก่อน
นี่
เออ เราพูดได้สองภาษา ก็เราเก่งไง ภาษากลางเราพูดได้ ใต้พูดได้ ใช่ไหมพี่ต้อม เออ
แสดงว่าสาวใต้ได้เปรียบเพราะคนภาคกลางพูดภาษาอื่นไม่ได้แต่คนภาคใต้พูดภาษากลางได้ด้วยสุดยอด
อืม แต่ตัวนี้พี่ตั้มสูตรของมันนะสูตรปลอดจากสารซัลเฟตนะคะ แล้วก็บำรุงสุขภาพดีแข็งแรงถึงหกเท่านะพี่ต้อม
กี่เท่านะกี่
บำรุงเส้นผมถึงหกเท่าเลยนะคะพี่
หกเท่า
อืม
มีไหมผู้ชายใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้หมดพี่ต้อมใช้ได้หมดเลยค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูบำรุงและป้องกันผมแตกปลายนะพี่ต้อม
อืม
ให้ผมเรียบลื่นขึ้น
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วก็ประสานสารสกัดจากเมล็ดอาวุนนะพี่ต้อม
เมล็ดอะไรนะเมล็ดอะไรนะ
เมล็ดอาวุนจากเมล็ดอาวุนนะคะพี่ต้อม
อาหุ่นเมล็ดอาหุ่นเห็นไหมทุกคน่
ใช
น่าใช้
แล้วก็เมล็ดแล้วก็น้ำมันคูคุยคูคุยนะพี่ต้อม
อ๋อน้ำมันกูคุย
อืม
<laughs> โอเค
ใช่ เนี่ยพี่ต้อม ใช้ดีอ่ะลองตามกันได้เลยนะคะพี่หญิงอ่ะโอ้ยใครจะว่าไงของใช้ในครัวเรือนอ่ะ พี่ใช้ของ เอ็ม วี หมดเลย ไม่ได้เวอร์นะคะ
อืม
แต่ใช้แล้วมันโอเค
ใช้มานานยังใช้มานานยังใช้มานานยังครับ
พี่หญิงใช้ใช้ตลอด แต่ว่าเราอย่ามาคิดว่าเออเราใช้ตลอดอ่ะ แล้วมันจะเส้นผมเราจะจำไหมอ่ะ เอ็ม วี ของเราอ่ะเขาจะปรับสูตรให้เราตลอด
อืม
บางทีก็ปรับมาใช้สักประมาณสองปีสามปีเขาก็ปรับสูตรอื่นขึ้นมาใหม่ สูตรอื่นขึ้นมาใหม่ มันก็ใช้ดีกว่าเดิมอีก เราไม่ได้ใช้จำอยู่นะ ไม่ใช่ว่าโอ้ใช้สูตรนี้ตั้งนานแล้วสองสามปีแล้ว
อืม
มันปรับสูตรไปเรื่อยๆนะพี่ต้อม
อืม
อืม ใช้ดีนะพี่
เพราะว่า เพราะว่าองค์การอาหารและยาอนามัยโลกนี่นะเขาห้ามใช้อะไรต่อเนื่องเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแบรนด์แอมเวย์เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
ใช่พี่ต้อมมันไม่ก็เปลี่ยนให้เอง
อืมอืม
ก็เมื่อก่อนเห็นไหมน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
อืมอืม
ใช้ไม่ดีเขาก็ปรับสูตรใหม่มาให้เราเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ใช้ดีมากหอม
หอมเลยเนาะ
เออ ใช่แล้วตัวมาร์กตัวเนี้ยพี่ต้อม
ไม่แพงไหมแพงไหม แพงไหมแพง
สมมุติว่าเราอาบอาบน้ำตอนกลางคืนนะเรากลับมาจากขายของมาถึงก็อาบน้ำสระผมมาร์กผมเช็ดผมไม่แห้งเข้านอน มันหอมติดผ้าห่มติดหมอนนะพี่ต้อม
ยาต้องจัด
อืม ใช่แล้วพี่เอกบอกแฟนบอกว่า อะไรอ่ะจะเข้านอนแล้วใช้น้ำหอมอยู่เลยบอกเธอฉันไม่ได้ใช้น้ำหอมหรอกมาร์คผมตัวนี้แหละมันหอม
โอ้ ได้ชื่อใหม่แล้วเนี่ยแม่นางผมหอม
อืม ใช่
เออ
ใช่พี่ต้อม ใช้ดีอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผลลัพธ์ของมันอ่ะเห็นไหมผมเราก็ไม่เสียทำสีไปสองเดือนสามเดือนทำครั้งก็ไม่ต้องกลัวว่าผมมันจะเสีย
อืม อืม
ผลลัพธ์มันออกมาดีมากพี่ต้อม
เห็นไหมทุกคนฟังแล้วเป็นไงเป็นไงน้องอำยิ้มเลยอ่ะน้องอำต้องไปตำแน่ๆเลย
อืม
เพราะยาสระผมเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าแต่ละสภาพผมแต่ละคนเนาะแต่แต่ว่าไอ้
ใช่
หมักนี่คือมีตัวเดียวใช่ไหมตัวหมัก หรือว่าก็แยกประเภทอีก
ไอ้ไม่ไม่ไม่อันนี้มันมีตัวเดียวค่ะพี่ตัวมาร์กเนี่ยมันมีตัวเดียวค่ะค่ะแต่ว่ามันจะมีพวกทรีทเมนต์มันมีแยกพวกไม้แล้วค่ะ
อ๋อตัวเดียวอ๋อ อืม
ค่ะมันเขาจะขายเป็นเซตมาเลยพี่ต้อมเหมือนยาสระแล้วก็ทรีทเมนต์ของมันเป็นคู่มาให้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ว่าเราทำสีบ่อยเราต้องใช้ตัวนี้มันดีกว่าพี่มันซ่อมแซมได้ดีกว่า
ถามหน่อยแพงไหม
ไม่แพงพี่เจ็ดร้อยกว่าบาทใช้ได้เกือบสี่เดือนอะ
กี่เดือนนะสี่เดือน
สี่เดือนพี่ต้อม
สี่เดือนเจ็ดร้อยบาทหารโอ้ ตกร้อยกว่าบาทเองอะต่อเดือนถูกมาก
แล้วพี่ต้อมใช้นิดเดียวอ่ะพี่ดูดูเห็นไหมมันเข้มข้นเห็นไหมพี่เห็นไหมเข้มข้นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหม
อืม เสียดาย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 อย่าให้หยดอย่า
อ่าเห็นไหมเสียดายนะเห็นไหมใช้นิดเดียวพี่ต้อมแล้วก็จับปลายปลายผมจับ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 นิดเดียวอ่ะ
อืม โอ้
อุ้ยคุ้มพี่ต้อมคุ้มสุดๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเราไปใช้แบรนด์อื่นเซตหนึ่งคู่กันก็สี่ห้าร้อยเหมือนกันพี่ต้อมมียาสระทรีทเมนต์ของมันก็สี่ห้าร้อย
อืม ไม่ถึงเดือนก็หมด
เออ
อืม
ใช่ แล้วอันนั้นมันมีสารเคมีแต่ของเรามันไม่มีสารเคมีนะคะพี่ผมไม่หลุดไม่ร่วงนะ
อืม
อืมไม่ต้องกลัวว่าเออล้างผมไม่สะอาดไม่ต้องกลัวเลย
ที่สำคัญแฟนบอกว่าผมหอม
ของเรานี่หอมเนี่ย อืมพี่ต้อม
ยอด
แล้วเอ็มเวของเรามันมีทุกตัวแล้วยาสระผมเข้าไปมีน้ำมันมีกาแฟมีข้าวตรงข้าวสารเพราะทุกเดือนเราก็จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วของใช้ประจำวันของเราอยู่แล้วเราไปเราไปซื้อในเอ็มเวมาเราก็ได้ พี วี สิ้นเดือนเราก็ได้ตังค์เข้าเราเราไปซื้อในห้างซื้อในโอเชียนซื้อในเซ็นทรัลซื้อในโลตัสเราไม่ได้ตังค์สักบาทหนึ่ง
อืม
แล้วไปอุดหนุนก็ทำไมอ่ะ เออพี่ต้อม
เออของเราเป็นออร์แกนิกทุกอย่างเลยเนาะเป็นออร์แกนิกด้วยดีด้วยเนาะ
อุดหนุนก็ทำไม ใช่ เราทำเราทำธุรกิจของเราเราก็อุดหนุนของเราสิไปอุดหนุนทำไมของเพื่อนเขาล่ะ
แล้วแถมมีตังค์กำไรเข้ากระเป๋าเราอีก
ใช่พี่ต้อมสิ้นเดือนเงินเข้าของเราได้พีวีกับทุกตัว
ยอด อืม
แล้วเราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วอ่ะในครัวเรือนของเราทุกเดือนเราต้องซื้ออยู่แล้วอ่ะพี่ต้อมนู่นนี่นั่นเราต้องหมุนเวียนกันซื้ออยู่แล้ว เราซื้อของเราไม่ดีกว่าเหรอ
เนี่ย สงสัยต้องเชิญพี่หญิงเนี่ยมาแชร์ประอ่ามาแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์และประทับใจเนี่ยได้ทั้งปีเลยนะเพราะพี่หญิงใช้ทุกตัว
ใช้ทุกตัวพี่ต้อมเต็มหมดเลยวันนี้ยังคิดเลยว่าพี่เอ็มพี่หญิงจะพูดตัวไหนของพี่มีทุกตัวเลย มีกันดงกันแดดขนาดสำลีอ่ะพี่หญิงใช้เลยสำลีเป็นกล่องร้อยกว่าบาทอ่ะพี่หญิงก็ใช้นะเช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอางอ่ะใช้หมด
นี่กรีดเลือดออกมานี่พี่หญิงนี่คือแอมเวย์ไหลโจ๊กโจ๊กเลยเหรอเนี่ย
ตอนแรกอะที่พี่หญิงเข้ามาธุรกิจตรงนี้อะพี่หญิงประทับใจผลิตภัณฑ์ก่อน
โอ
ประทับใจ้มากใช้แล้วคือโอ้โหสุดยอดฉันชีวิตนี้อะฉันจะห้าสิบแล้วฉันไม่เปลี่ยนยี่ห้ออื่นใดๆทั้งสิ้นฉันใช้ตัวนี้เลยฉันเกาะตัวนี้เลยฉันไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราใช้แล้วเขาใช้ดีอะเราจะเปลี่ยนทำไมพี่ต้อมในเมื่อเราใช้ไม่ดีเราถึงจะเปลี่ยนแต่เราใช้ดีแล้วเราจะเปลี่ยนมันทำไม
อืม อืม อืม
ใช่ไหมพี่ต้อม
เออไอ้ ย่าไอ้ย่า
เออ
ต้องตำแล้วน้องออนออนน้องตำแล้วน้องออนออน
อืม
น้องอาร์
ใช้เลยกับพวกที่เราเราทำสีผมประจำใช้เลยพี่หญิงบอกเลยว่าพี่หญิงลองไหมทุกคนแล้วใช้ดีจริงเหมาะกับคนที่ทำสีผมอะสบายมากและไม่ต้องกลัวใช้ไปเลยค่ะพี่หญิงทดลองให้เรียบร้อยแล้วพิสูจน์ได้เรียบร้อยแล้วว่าใช้ดี
อืม อืม
confirm แล้วว่าดีโคตรเลยค่ะว่าดี
โอ้โอ้โหขอบคุณน้องหญิงมากๆเลยครับตบมือให้กับน้องหญิงด้วยครับ
อืม
ร้อยจังหู้
ค่ะพี่ต้อมขอบคุณค่ะ
ร้อยจังหู้โอ้ลงใต้ไปแล้วทีนี้เรามาขึ้นเหนือครับขึ้นเหนือเข้าไป ยังไม่ถึงเหนือดีครับเป็นภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างขอเชิญพบกับนายช่างวันลอยตอนนี้มาในมุมมืดๆนะครับ
ครับโอ้โห
เป็นไงใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
คิดว่าจะไม่ได้พูด
ตัวไหนตัวไหน
คิดว่าจะไม่ได้พูดแล้ว
เกี่ยวไป ดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับ
เออเออเออ
แชมแชมพูผม confirm ครับดีมากนะครับเพราะผมใช้ใช้แชมพูเหมือนกันแต่วันเนี้ยผม
เออ
ก็พอดีผมอยู่งานงานศพเนาะพอดี อ่าเขาวันเขาวันนี้เขาเดินสวดดึก
บอกบอกบอก บอกงานขาวดำก็ได้บอกงานขาวดำไม่ต้องบอกตัว
งานคอดำ อ่าพอดีเขาสวดดึกเขาเริ่มสวดสองทุ่มผมก็เลยตอนแรกถ้าถ้าสักทุ่มหนึ่งผมก็จะหน้าสองทุ่มน่าจะเสร็จพอดีเขากำลังสวดอยู่ผมก็เลยอ่านั่นไปเพราะว่า
อ่า
The show must go on ครับ
โอเค
อ่าวันนี้ก็ผมมีตัวหนึ่งครับสินค้าตัวหนึ่งก็คือ สินค้าตัวพื้นฐานและอาราโนมองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นโฟกัสมันจับ
อ่าโอเคโอเครู้จะอ่าน
อ่า อาราโนเนี่ย จ <clears throat> ริงๆอะผม ผมใช้ตัวเนี้ยมาตั้งแต่ตอนผมทำเเมื่อสิบประมาณสิบสี่ปีสิบห้าปีที่แล้วแล้วแล้วทีเนี้ยผมก็ผมก็ยังสั่งอยู่เรื่อยๆก็คือผมไม่ได้ทำธุรกิจแล้วผมก็ยังสั่งเรื่อยๆเพราะว่าตัวเนี้ย <clears throat> ผมสั่งมาเนี่ย อ่าผมใช้ทาทาผิวผมเป็นคนไม่ชอบทา ไม่ชอบทาครีมนะครับพวกครีมทาผิวอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันมันมีกลิ่น
อืม
ทีเนี้ยพอผมใช้อาราโน่เนี่ยผมก็ทาเสร็จปุ๊บผิวมันก็คือกลิ่นมันจะไม่ไม่แรงมากมันจะไม่เหมือนแบบ เพราะถ้าใช้แบบอ่าพวกโลชั่นอะไรทั่วไปมันก็จะมีกลิ่นหอมอะไรครับผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยชอบกลิ่นหอมผมก็ใช้อาราโน่มาเรื่อยๆแล้วอาราโน่เนี่ยผมเรียกยาสามัญประจำบ้านนะครับเพราะว่า
โอ้เหรอ
อ่าตัวยาสามัญประจำบ้านผมผมจะบอกว่าเวลาอ่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเราเราใช้เรามีอะไรกัดต่อยเนี่ยเราจะใช้พวกอ่าเป็น ขี้ผึ้งใช่ไหมขี้ผึ้งทาเพื่อลดลดอาการคันอาการบวมเงี้ยอันเนี้ยผมใช้ตัวนี้เลย แล้วก็ผมมันเป็นคนคนเลือดกรุ๊ปโอนะ คนเลือดกรุ๊ปโอเนี่ยเวลานั่นเขาบอกว่าจะดึงดูด
อืม
ยุงนะครับผมบางทีไปนั่งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไปนั่งตรงไหนก็ยุงก็จะกัดแล้วมันก็จะคันแล้วข้างๆเขาก็บอก
เลือดร้อนเลือดร้อนแล้วก็คนเลือดร้อน
อ่าเขา เขาเขาก็ข้างๆเขาไม่เห็นยุงกัดเลยทีเนี้ยพอผมมาเริ่มทานเนี้ย ซอฟเฟลพวกอ่าที่เป็นสเปรย์นะครับผมผมใช้สเปรย์ที่กันยุงเนี่ยมันจะมันจะร้อนร้อน เหมือนมันคล้ายๆมีอาการแพ้แต่ผมใช้อาราโน่เนี่ยครับยุงไม่ยุงไม่ตอมนะครับ
อืม
แล้วก็เสร็จปุ๊บเวลายุงอาจจะไป มีร่องรอยตรงอื่นที่อาจจะยุงกัดหรือกัดขากัดอะไรเนี่ยผมก็เอา อาราโน่เลยทาใส่มือแล้วก็ลูบ แต่ลดอาการเสร็จ
มัน มันไม่ตอมแล้วมันกัดด้วยไหมยุงเนี่ย
ยุง อ่าไม่กัดครับแต่มันก็จะตอมแต่มันไม่กัดนะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ามันมันไม่กัดมันก็เลยแบบว่าผมใช้ซอฟเฟลไม่ได้ไงซอฟเฟลไม่ว่าจะเป็นแบบครีมอะไรผมอ่า
เออพี่ก็ใช้ไม่ได้
พวกที่มันเป็นครีมหรือเป็นสเปรย์อย่างเงี้ยมันมันจะออกร้อนๆอ่ะพอพอทาแล้ว
เพราะซอฟต์เวร์เวลาเราฉีด
พอทาโน่นะครับเป็นนั่นต่าง
เวลาเราฉีดเราจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นแบบ สารพิษอ่ะ
ที่มี
พิษแบบจะจับไปก็แบบแขยงไปเหมือนกันนะอืมพวกนั้นอ่ะ
อ่าครับ เขาเขาบอกว่าเวลาเวลาแบบมีอะไรกัดต่อยมีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันมันผมก็ใช้ตัวเนี้ยทาลดอาการบวมอาการคันเงี้ยหรือไปอาจจะไปแพ้บุ้งแพ้อะไรเงี้ยเขาจะเขาก็จะมีครีมอ่าขี้ผึ้งอะไรทาพวกแซมมงแซมมัสอะไรเงี้ยผมก็ใช้ลาโน่เลยครับ
โอ้โหอันนี้อันนี้มันไม่ใช่
ลูบลูบลูบอ่า
three in one ละมั้งเนี่ยมันมันสามารถแบบ ทั้งบำรุงผิว
อ่า
ทั้งป้องกันยุงทั้งแบบ
ได้
ได้ได้ข่าวว่าเด็กๆหัวโนโนหัวปูดล้มฟาดพื้นนี่ก็ทานี่ยุบเลยเหรอ
เอ่อ ยังผมยังไม่เคยหัวโนเนาะแต่ว่า
อืมอืม
เวลาเด็กล้มเวลาชนอะไรเงี้ยที่มันมีการอักเสบบวมเขียวๆช้ำๆเนี่ยก็ทามันก็เด็กๆก็บอกว่าเออมันมันมันดีขึ้นเนาะ
อืม อ
แต่ผมืก็ยังยังไม่เคยแบบหัวโนแล้วก็โปะนี่ยังไม่เคยนะครับ
ม
แต่ว่าผมก็ใช้มานะครับเออ
ลองลองดู เย็น เย็นนี้กลับบ้านไปลองดู
ได้แล้วก็เสร็จปุ๊บก็อยากอยากแนะนำครับเพราะว่าเทียบดูแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราใช้เราซื้อซอฟเฟลนะถ้าเราแบบแบบยากันยุงนะ ขวดแค่ขวดแค่นิดเดียวเองราคาเป็นร้อยอ่ะแต่เนี้ยสามร้อยห้าบาท
อืม
สามร้อยห้าบาทแล้วผมผมซื้อแล้วถ้าถ้าซื้อแบบช่วงโปรโมชั่น
อืม
ก็ลดอีกนะครับหรืออ่าสิคนที่อ่าอาจจะเข้ามาธุรกิจใหม่ๆนะครับที่เป็น member ใหม่ๆอยากให้ลองใช้ลาโน่อยู่เป็นสินค้าพื้นฐานนะครับ ก็ก็ใช้แล้วผมประทับใจนะครับคือผมมาพยายามนำเสนอว่ามันเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านไม่ต้องมียาหม่องไม่ต้องมีอะไรอยู่ที่บ้านเลย ผมใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวเลย
โอ้พูด พูดเน้นไปเนี่ยทุกคนจะเข้าใจว่ามันจะเป็นยายาจริงๆนะจริงๆมันคือโลชั่นครับ
อ่า มันมันมันคือโลชั่นแต่ว่ามันมีอ่าคุณสมบัติที่มันแบบ
นะ
อ่า ผมผมว่ามันมันดีเนาะแต่ว่าอันเนี้ยอันนี้คือประสบการณ์ใช้จริง ก็คืออันนี้ไม่ได้
อืม
overclaim นะครับแต่ว่าคือคือมันมันเหมือนกับผมใช้จริงๆแล้วเกิดผลจริงๆแล้วมันเกิดความประทับใจ ซึ่งอาราโน่เนี่ยจะที่บ้านผมจะไม่ขาดเลยนะครับ
แล้วขวดหนึ่งเนี่ย
แล้วก็ไม่มีแบรนด์อื่นเลย
ถ้าขวดหนึ่งเนี่ยคุณวันลอยใช้เช้าเย็นเนาะทาผิวหลังอาบน้ำใช่ไหมเช้าเย็นเนี่ยขวดนึงมันใช้ได้นานแค่ไหนครับ
เย็น ครับ อ่าผมใช้สองคนกับคุณมายาได้ประมาณสองเดือน
โอ้ก็แสดงว่าถ้าใช้หนึ่งคนก็สี่เดือนนะขวดหนึ่ง
ใช่
เห็นบอกว่าเห็นเขาสาธิตนะเขากดอาราโนออกมาเนี่ยเป็นฟองใช่ไหมเป็นฟองเป็นโฟมเนาะ
ใช่
เออได้เท่ากับหนึ่งกะละมังเลยนะโฟมเนี่ยหนึ่งกะละมังเลยนะอืม
จะนิ่ม
โคตรสุดยอดเลย
ๆอยากอยากให้ลองลองลองใช้ครับแล้วก็ลองลองลองเปิดใช้เพราะสินค้าเวดีทุกตัวครับอย่างที่พี่หญิงบอกครับ
อืม
สินค้าที่เราอยู่ใน ในในชีวิตประจำวันเนี่ยมีทั้งหมดเลยที่อีกอย่างหนึ่งก็มีพวกยาสีฟันแชมพูนะครับโฟมอะไรต่างๆผมผมใช้เกือบเกือบทั้งหมดนะครับ
อ
มันก็จะ
ืม
อ่าบางบางบางตัวก็ตอนนี้ก็พยายามเริ่มปรับปรับปรับมาใช้นะครับ หันไปตรงไหนก็จะเจอสินค้าสินค้าของ
แต่
อ่า อีบอดี้แล้วแล้วล่าสุดนี้วันนี้ไปที่ช็อปมาเขายังไม่ให้ผมซื้อ
เนี่ย ทำไมอ่ะ
อ่า จี แอนด์ เอช ครับสบู่ จี แอนด์ เอช นะครับที่ที่เมื่อสองอาทิตย์ก่อนมีมีรีวิวนะว่า
อืม
เออใช้ดีนะครับตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ครับเป็นสีส้มๆ โอ้น่าใช้มากแต่วันนี้ซื้อไม่ได้เขาให้แพลทินัมเท่านั้นซื้อนะครับ
อ๋อ โอเคฝากพี่ซื้อไหม
เพราะ อ่า
รหัสพี่ซื้อก็ได้นะ
<laughs> แล้วก็มีมีมีปรับโฉมใหม่นะครับอันเนี้ยข้อดีของธุรกิจเรานะก็คือเสร็จปุ๊บมันจะมีสินค้าบางอย่างเนี่ยพอใช้สักระยะหนึ่งมันจะเริ่มตัน แต่เวก็จะพัฒนา
อืม
แพ็กเกจขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อน จี เอ็น เอช จะเป็นอ่าเป็นสีขาวๆนะครับพวกครีมนะครับอย่างอย่างตัวโลชั่นบำรุงผิวเนี่ย จี เอ็น เอช ก็มีนะครับแต่ผมใช้ละที่ผมนำอาโนมาเพราะอาโนมันมันเป็นสินค้าตั้งแต่ตั้งแต่ผมรู้จักเวเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะสิบปีที่แล้วอ่ะเราก็ยังรู้จัก
อืม อืม
จี เอ็น เอช นี่เพิ่งมาน่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีเนาะก็ก็เปลี่ยนแพ็กเกจตลอดครับแล้วก็สินค้ามีการปรับปรุงอยู่ตลอดนะครับเฉพาะแชมพูนี่ก็ก็เปลี่ยนมาหลายหลายหลายโลชั่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
อืม อืม
ใครที่ไปที่ช็อปได้นะครับไปที่ช็อปได้เนี่ยไปเช็คครับคุณภาพผมสุขภาพผมสุขภาพเล็บ อะไรต่างๆซึ่งคุ้มมากแล้วเราก็
ครับ
ถึงขนาดว่ามีให้เลยว่าผมแบบเนี้ยคุณต้องใช้สินค้าตัวไหน สุดยอดมากครับแนะนำครับ
อืม
ที่ช็อป
โอ้โห ต้องขอบคุณคุณวันลอยมากๆในช่างวันลอยมากๆเลยครับตบมือให้ในช่างวันลอยหน่อยเนี่ยวันนี้เรามีหลากหลายนะเพราะว่าคนที่เคยใช้มานานแล้วก็ทำธุรกิจอเมมานานแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มานานแต่สำหรับพี่ต้อมเองนะพี่ต้อมเพิ่งจะเข้าสู่วงการได้ไม่นานเนาะเมื่อกี้ก็พี่หญิงในเรื่องผมมาแล้วเนาะอ่าสุขภาพของผม นะครับแล้วก็ในช่างวันลอยสุขภาพของผิวกายนะครับของพี่ต้อมครับสุขภาพในช่องปากครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เออมันไม่เห็นน่ะเนี่ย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 น้ำยาบ้วนปากนะของพี่ต้อมเนี่ย
ต้องเอา background ออกอะพี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอหน้าต้องต้องมาใส่ของหน้าเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมเอ่ยแต่แน่ นี่คือน้ำยาบ้วนปาก เฮ้ยขวดเล็กแค่เนี้ย ใช้สองทีหมดละมั้ง เปล่าครับขวดเนี้ยใช้ได้ถึงร้อยครั้งครับ บ้วนปากได้ร้อยครั้งนะครับอ่าตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นน้ำยาล้วนบ้วนปากกิสเตอร์ Multi Action นะครับตัวนี้นะครับอ่ามันเป็นน้ำยาบ้วนปากที่เวลาใช้นะเวลาใช้บอกพี่ต้อมบอกก่อนเวลาใช้เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะ เวลาใช้เปิดขวดออกมาใช่ไหม อ่าเปิดขวดออกมานะแล้วก็เอาน้ำใส่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ มิลลิลิตร นิดเดียวนิดเดียว แค่แค่แค่ครึ่งเนี้ยเออแล้วก็กดเข้าไปนะบางคนใช้สอง ให้ใช้สองถึงสี่หยด ถ้าสี่หยดจะใช้ได้ถึงร้อยครั้ง แต่ถ้าสองหยดใช้ได้ถึงสองร้อยครั้ง อ่าหยดปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอกมานิดเดียวแล้วผสมน้ำเนาะแล้วก็อม บ้วนปากนี่นะครับใช้เวลานะสามสิบวินาทีขั้นต่ำ แล้วจะกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้พอบ้วนปากเสร็จนี่นะครับ ให้ ท้าพิสูจน์เลยครับให้แฟนดมนี่เลยครับแฟนก็จะบอกอุ้ยปากหอมเหมือนพี่หญิงอ่ะเห็นไหมนวดผมหมักผมเสร็จแล้วอุ้ยผมหอมเห็นไหมเออในช่างวันลอยทาผิวด้วยอาราโน่เสร็จยุงบอกว่าอุ้ยหอมแต่ไม่เกาดีกว่าใช่ไหมเออแล้วตัวนี้นะครับเนี่ยกิสเตอร์เนี่ยนะครับตัวนี้มันเป็น plant-based นะครับ plant-based หมายความว่ายังไงครับอ่า plant-based นะครับตัวนี้นะครับไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีส่วนผสมของอ่าของของสัตว์เลยนะครับตัวนี้เพื่อฟันขาวและเหงือกที่แข็งแรงลมหายใจที่สดชื่นนี่นะและที่สำคัญนี่นะครับมันจะทำเวลาเราอมนี่นะครับบ้วนเนี่ยมันจะทำให้สมดุลไมโครไบโอม คำว่าสมดุลไมโครไบโอมคืออะไร ไมโครไบโอมนี่คือจุลินทรีย์ในช่องปากเราเนี่ยครับ มันมีเป็นพันๆชนิดเลยนะในช่องปากเราเนี่ยจุลินทรีย์นะ น้อยเป็นอันดับมีมากเป็นอันดับสองรองจากลำไส้ ของเราลำไส้ของเราเยอะมากเลยนะครับแต่ ในช่องปากเนี่ยพันกว่าพันกว่าชนิดเพราะฉะนั้นมันจะฆ่าเชื้อได้นะครับอ่าและนี้ประสิทธิภาพของมันนี้นะครับเป็นสูตรเข้มข้นเนาะ ผสมผสานประโยชน์จากพืชธรรมชาตินะครับช่วยสร้างสมดุลไมโครไบโอมนะครับในช่องปากขจัดแบคทีเรียในช่องปากซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นปากได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยังไม่พอช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นด้วยเปปเปอร์มินต์นะครับ Essential Oil นะครับจากฟาร์มออร์แกนิกของนูทริไลท์ที่ผ่านการรับรองเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญปราศจากพาราเบนนะครับเพอร์ออกไซด์น้ำตาลไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ไม่มีนะครับสูตรนี้เป็นสูตรผสมกับน้ำบ้วนปากได้ถึงร้อยร้อยครั้งนะครับหรือเอาไปผสมน้ำเนี่ยทั้งขวดนี้นะครับได้ถึง สองพัน มิลลิลิตรก็หมายความว่าสองลิตรด้วยกัน ราคาแค่ห้าร้อยราคาสมาชิกห้าร้อยหกสิบสี่บาทถ้ากดอมครั้งหนึ่งเนี่ยครับถ้ากดสองครั้งเนี่ยนะครับต้นทุนอยู่ที่สองบาทกว่า ถ้ากดสี่ สี่ปั๊มเนี่ยนะครับต้นทุนจะตกที่ห้าบาทกว่าแพงไหมครับกับสุขภาพปากช่องปากของเราคือนอกจากที่จะใช้ยาสีฟันมาแล้วเนาะเราก็มีตัวเนี้ยทับไปอีกทีหนึ่งนะครับอ่าและทีนี้อยากจะบอกว่าอีกอันหนึ่งนะอยากจะบอกว่า ตัวเนี้ย นะครับมีห้าฟังก์ชันด้วยกัน ช่วยจัดการกลิ่นปากลมหายใจฟังก์ชันที่หนึ่งนะสองช่วยป้องกันการเกิดโรคในช่องเหงือก สามช่วยป้องกันฟันผุ สี่ช่วยป้องกันการเกิดพัดคราบพลัดนะครับอ่าห้าช่วยระบบย่อยอาหารดีขึ้นเกี่ยวกันไหม ฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวมันเกี่ยวครับเพราะระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยก็คือที่บอกเมื่อกี้ไบไบโอโครมเนี่ยนะครับคือจุลินทรีย์นี่ครับมันจะปรับสมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องปากเราเนี่ยเป็นด่านสำคัญอันแรกเนี่ยนะของสุขภาพเวลาเราจะกินอะไรเข้าไปเนี่ยครับเราต้องมารักษาช่องปากเราด้วยตัวนี้ครับกิสเตอร์ตัวนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับโอเค วันนี้ก็ได้ครบทุกรสทุกชาติของผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับอยากให้ทุกคนไปตำนะนะตัวนี้นะอย่าลืมนะหลอดแค่นี้นะครับเห็นไหมครับว่าจะบอกเลยว่าถ้า ถ้าผลิตออกมาเหมือนสินค้าปกติอะ สอง ปกติเนี่ยขวดหนึ่งมันจะตกกี่กี่ มล. อ่ะห้าร้อย มล. เนาะที่เราซื้อกันทั่วไปเก้าสิบเก้าบาท แสดงว่า ตัวนี้นะครับ ลดภาวะโลกร้อนเพราะเราใช้ขวดเดียวเนี่ยเห็นไหมขวดนิดเดียวเนี่ย นะครับแล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยพวกนี้นะครับ ย่อยสลายได้ด้วยเพราะฉะนั้นโรคลดโรคภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับมันประหยัดเห็นไหมมันช่วย ช่วยช่วยโลกเรานะครับ เนาะเพราะฉะนั้นไปตามนะไปตามนะที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งยาไปใช้ยาสีฟันทั้งยาบ้วนปากอาราโน่แล้วก็บำรุงผมนะครับช่วงนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนขอคืนช่วงนี้ให้กับ เอ็ม ซี เลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ โดนป้ายยาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้ทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวนอนต้องไปจัดมาทุกตัวเลยค่ะ ให้เป็นสินค้าในดวงใจของเราบ้างนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ได้ได้